月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปเม้าท์มอยและรีวิวกับนิยายปฏิปักษ์คู่บัลลังก์เล่มหนึ่งเนาะ ปฏิปักษ์คู่บัลลังก์เนี่ย เรื่องนี้บอกเลยว่าใครไม่เคยเจอพระเอกสตอ ปลูกสตอไว้เป็นไร่ ก็ต้องอ่านนะคะ เรื่องนี้นายเอกชื่อชูซือวี่นะคะ เป็นขุนนางที่ภักดีต่อฮองเต ส่วนพระเอกเนี่ยเขาชื่อชูมิงอิน แคว้นตาเซีย ที่มีขุนนางสองฝ่ายคอยถ่วงดุลอำนาจมานานกว่า ห้า ปี ชูมิงอิน ผู้บัญชาการดูแลฝ่ายทหารและซูซือวี่ ผู้ตรวจการขุนนางฝ่ายบุญนะคะ แต่ในแต่ไรมาเนี่ยเจอหน้ากันในท้องพระโรง เขาก็มักจะมีปากมีเสียงกันตลอด ก็ไม่ได้สนิทสนมกันมากนะคะ คือไม่ได้สนิทกันเลยแหละ เป็นกึ่งศัตรูก็ได้ ซึ่งเปิดเรื่องมานะคะ ด้วยการตายของขุนนางตำแหน่งเจ้ากรมที่เป็นปริศนา โดยฉูหมิงอินที่สืบเรื่องนี้พบว่ามีเบาะแสเกี่ยวข้องกับตระกูลซู หรือก็คือชูซือวี่ ชูหมิงอินที่สงสัยนะคะว่าคนของตระกูลซูและนายเอกชูซือวี่เนี่ยเขาเป็นขุนนางที่มีอำนาจมาแต่เกิดแต่ว่าเขาเนี่ย เกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า จึงวางแผนปล่อยข่าวลือเพื่อเข้าถึงตัวอีกฝ่าย นั่นคือการแสดงว่านั่นก็คือเสแสร้งว่าตัวเองเนี่ยชอบชูซือวี่มานานแล้ว หนึ่งคือสืบเรื่องราว สองคือใช้ข่าวลือว่าตัวเองเป็นพวกตัดแขวนเสื้อ หรือเป็นคนที่ชมชอบผู้ชาย เพื่อกันผู้หญิงที่ขุนนางคนอื่นเนี่ยส่งเข้ามาในจวนเพื่อสืบความหาความลับกับพี่นะคะ ก็คือแผนดีเวอร์เนาะ เพราะตอนที่นัดอ่านมาน่ะ มันจะมีสาวนางหนึ่งชื่อหรูจีนะคะ นางน่าจะโดนส่งมาสืบข่าวนี่แหละ เลยทำน้ำแกงมาให้ชูมิงวิน นางก็เดินนวยนาดมาค่ะ เป็นสาวใช้ แต่กล้ามาอ่อยผู้ อ้อยไปอ้อยมา นางก็เอานมมาเบียดว่า ตายเท้า ไม่ดื่ม หรูจีก็ได้ปัญญานัก ชูมิงวิน พระเอกของเราก็บีบคอนางเลยค่ะว่า ไม่ดื่ม ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงนางชะนี อันนี้เนี่ยพี่เขาไม่อ่อนโยนกับสาวเลยนะ เปิดเรื่องมา พี่ก็บีบคอสาวไปเลยค่ะ ก็คือพระเอกเนี่ยเขาก็ไปอ้อยชูสืออี้ว่าข้าน่ะคิดมานานแล้วว่าข้าน่ะชอบเจ้า ข้ารักเจ้ามานาน ชูสืออี้เลยบอกว่าเจ้าเป็นประสาทหรือไง คือใครมันจะไปเชื่อล่ะ เพราะขนาดในท้องพระโรง แกยังแกบชั้นเลือดสาดทุกวัน พี่แกเป็นพระเอกที่น่าจับไปเล่นละครอ้อยนะคะ คนเก่งอ้อยเก่ง แต่เขาก็ถีบหัวส่งซะงั้น และคนสนิทของชูสืออี้นะบอกว่าถ้าไม่จัดการเรื่องข่าวลือที่ว่าน่ะ พระเอกชูหมิงอินปล่อยข่าวลือมา ท่านน่ะจะแต่งงานไม่ได้เลยนะ นี่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ อีตาพระเอกนี่ให้ลูกน้องไปกระจายข่าวลือกันไปหมดตั้งแต่พระนคร พอปล่อยข่าวปุ๊บ ชูหมิงอิน พระเอกของเราก็แสดงละครแบบไม่ลดละลันที เจอหน้าก็พุ่งเข้าไปสารภาพรัก ขุนนางเดินมานะคะ ก็รับไม่ได้กันเลยทีเดียว ใครมันจะรับได้ล่ะ ขุนนางทั้งท้องพระโรงเป็นพยานได้ ก็หยุมหัวกันมานานหลายปีดีดัก ชอบกันเฉยเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ ส่วนชูสืออี้นะคะ นิสัยก็ออกแนวแบบผู้ดีนิดๆอะเนาะ คือวางตัวเฉยเมย อ่อนโยนแต่ทุกคน แต่แท้จริงแล้วไร้ความปรารถนาในใจนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นขั้วอำนาจที่ต่างกันมาก คนหนึ่งเป็นขุนนางฝ่ายบู๊ อีกคนก็เป็นขุนนางฝ่ายบุญ พอปล่อยข่าวลือไปว่าชอบชูสืออี้ ก็เปิดฉากการเล่นละครครั้งใหญ่อย่างรุนแรง เที่ยวไร้เที่ยวคือ ประหนึ่งยึดติดยึดมั่นในความรัก แต่สองคนนี้มีปณิธานที่แตกต่างกันอย่างมาก แต่กุนซือยึดมั่นความช่วยเหลือในตัวฮองเต้มาลูกรุ่น ในขณะที่ชูหมิงอินเป็นแม่ทัพที่ไต่เต้าจากตำแหน่งเล็กๆ เติบโตมาพร้อมกับไฟสงคราม ความปรารถนาคือต้องการให้ใต้ล่าสงบสุข แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาไง เพราะพี่แกน่ะตามจีบนาน จีบปลอมๆกลายเป็นจีบจริงไปเลย พอเริ่มปล่อยข่าวลือก็มีเหตุให้ต้องมาเกี่ยวข้องกันในทันทีในงานเลี้ยง พระเอกของเราแตะอ่างคนงามจนชูสืออี้ถามว่าไต้เท้าฉู่จะปล่อยมือข้าได้หรือยัง แต่ไหนเลยคนหน้าเมินจะปล่อยนะคะ ก็จับต่อไปสิ จากนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์ในงานเลี้ยงที่มีการลอบสังหารทั้งคู่ แต่กลายเป็นว่ารอด แต่พระเอกชูหมิงอินก็บาดเจ็บ เพราะทั้งคู่โดนแผนลอบสังหารด้วยกัน แน่นอนว่าต้องมีคนอยากเป็นขั้วอำนาจที่สามในมุมมืด ที่คอยโยงใยสร้างความขัดแย้ง คือทั้งคู่รวมเป็นร่วมตายกันมาทั้งวันแล้ว ต้องเอาชีวิตรอดจากการลอบสังหารของมือที่สาม ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสองฝ่ายที่กัดกันอย่างเปิดเผยก็คือฝั่งพระเอกชูหมิงอินกับฝั่งนายเอกชูสืออี้ เออ ชื่อสองคนเนี่ยเรียกยากจนลิ้นพันกันไปเลย ขนาดจะเป็นจะตายนะคะ พวกคุณสองคนเนี่ยก็ยังมีอารมณ์มาคุยกันเนาะ มาอ้อยกัน แต่นัดอ่านมานะสองเล่มด้วยจำนวนเล่มมันมีจำกัดอะเนาะ ถือว่าเรื่องนี้ของโรสนะคะ ทำออกมาดีมาก มีโมเมนต์กันตั้งแต่เปิดมาเลย แล้วมันจะมีโมเมนต์ทั้งสองคนช่วยกันสืบหาว่า ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ลอบสังหารในงานเลี้ยง เขาสืบไปพระเอกชูหมิงอินกับบอกชูสืออี้ว่า ข้าน่ะชอบเจ้า ตอนยิ้มที่สุด เจ้าช่วยยิ้มให้ข้าดูหน่อย เอา คนเราซีเรียสแบบนี้ก็จีบเขาแบบนี้ได้เหรอ รถขนอ้อยคว่ำหรือยังไง จากนั้นนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์ขุนนางบางส่วนเนี่ยถูกบีบให้ทรยศนะคะ ทุกคนคิดดูว่าตอนนี้พระเอกชูหมิงอิ่นกับชูสือวี่เขาอยู่ในมุมสว่าง มีอำนาจมานานก็เจาะจงจะเล่นงานชูหมิงอิ่น เพราะตอนนี้พระเอกของเรามีอำนาจทางการทหารมาก และถ้าใครจะสามารถครองทหารได้ ครองเสียงข้างมากในท้องพระโรงได้ ก็บีบฮ่องเต้ได้ คนนั้นก็มีอำนาจในการบงการฮ่องเต้ได้นั่นเพราะฮ่องเต้อายุยังน้อยนะคะ พ่อก็ตาย แล้วไม่มีคนอื่นมานั่งบัลลังก์ได้ มีเพียงนายเอกชูสือวี่คอยช่วยเหลือ และดูแลฮ่องเต้น้อย คือเด็กอะแก ถ้าไม่ได้คนดูแลดีๆก็จะโดนบงการนั่นแหละ แล้วพระเอกก็อุดมการณ์ต่างกันนะคะ แต่ว่าก็ยังโดนลอบสังหารคือการเมืองจ๋ามากนะ แต่ว่ามีโมเมนต์พระนายเยียวยาจิตใจอยู่นะคะ พอได้ก็สนุกมากสำหรับนิยายสองเล่มจบเนาะ ซึ่งการเมืองรุนแรงมากแต่ว่าแต่ตัวละครน่ะไม่ได้มากเหมือนเชิญล่ำสุรานะคะ แต่ตัวร้ายก็ไม่ได้กากนะคะทุกคน ตัวร้ายในตอนนี้เนี่ยจัดฉากใส่ร้ายจนทั้งสองคนเนี่ยต้องร่วมมือสืบสาวคดีเกี่ยวกับการตายเหล่านี้ไปด้วยกัน แรกเริ่มคือจองหวนที่ถูกฆ่าตาย จองหวนก็คือคนสอบได้ที่หนึ่งอะเนาะของแผ่นดินจีนในอดีตนะคะ ในปีนั้นๆเนี่ย แล้วฮ่องเต้จะแต่งตั้งให้เป็นขุนนาง ขุนนางอะไรก็แล้วแต่ก็จะแต่งตั้งนะคะ แต่กลายเป็นว่าโดนฆ่าก็ยิ่งทำให้คนสงสัย เมื่อสงสัยชูหมิงวิน พระเอกกับนายเอกเนี่ยชูสือวี่ต้องช่วยกันสืบ สืบไม่ได้นี่ซวยทั้งคู่แน่นอน แต่ระหว่างที่เขาช่วยกันสืบก็มีโมเมนต์หวานๆฟินๆเนี่ย คือหลอกจับเขาหลอกบายเขา แต่ตอนชูหมิงวินพลางสร้างข่าวลือว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้ชาย เพื่อตัดปัญหาขุนนางส่งสาวนางมาสืบ มาอ้อย เลยปล่อยข่าวลือไปเลยสิคะว่าข้าน่ะชอบเจ้า ชูสือวี่ ฝั่งนายเอกชูสือวี่ก็ไม่เชื่อนะคะ เพราะดูออกว่ามันสตอ นี่ ถ้ามีหนังสักเรื่องนัดก็อยากจะส่งพี่แกไปแคสบทนักแสดงอยู่นะ แต่คนเราอะเนาะหมาหยอกไก่แบบนี้ทุกวัน เดี๋ยวใจมันก็สั่นหวั่นไหวนั่นแหละ ทีนี้วันหนึ่งนะคะ ฮ่องเต้น้อยหลี่เยียนเจินน่ะ เรียกทั้งสองเข้าเฝ้าพร้อมกัน และเวลาฮ่องเต้น้อยพูดน่ะ จะพูดกับชูสืออี้ว่าอ้ายชิง ขุนนางที่รักนะคะ ขุนนางที่รัก ตอนเลือกสนมก็เช่นกัน คือเขายังเด็กไง ชูสืออี้นะบอกฮ่องเต้น้อยให้เลือกสาวงามสักคน แต่ฮ่องเต้น้อยว่าไม่มีใครงามเท่าชูอ้ายชิง อันนี้ก็คือแบบคือเป็นเด็กไม่เท่าไหร่ แต่เขาก็หยอกคนเก่งเหมือนกันนะคะ คนเราน่ะมันคลั่งรักเขาแบบไม่รู้ตัว คือสืบเรื่องมือที่สามลอบสังหารเสร็จ แล้วขุนนางน่ะ เขาก็จะประชุมทุกเช้านะ คือพระเอกเห็นหน้าเขาแล้ว ก็กลับมาบ้าน ก็ยังบอกคนสนิทว่า เออ ข้าน่ะคิดถึงเขาอยากจะไปเจอหน้าชูสือวี่หน่อย คนสนิทเลยบอกว่าตอนเช้าน่ะเจอแล้วไง ใช่ค่ะ น้องบอกเจ้านายหน่อยพี่จะประสาทไปไหนคะ และสองคนนี้เขาเป็นขุนนางต่างขั้วกันอยู่แล้วใช่ไหม ภายนอกคนเขาก็จะรับรู้ว่าพระเอกชูหมิงอินน่ะตามจีบตามตอแยชูสืออี้เวลาเขาไปสืบนะเขาก็จะชิงไหวชิงพริบกันความจริงแล้วชูหมิงอินจะชิงไหวชิงพริบเก่งเหมือนกันนะคะแล้ววันหนึ่งต้องมาเจอกันเพราะชูหมิงอินบอกชูสืออี้นะว่าที่ทำแบบนี้น่ะเพราะข้าหาทางใกล้ชิดเจ้าหรือว่าเจ้าน่ะอยากเจอคนอื่นมีความหึงความหวงเบาๆนะคะพอยอดขมองอิ่มเวลาชูหมิงอินเจอกับชูสืออี้ทุกครั้งเขาก็จะลวนลามนะคะจับบายจับกอดตลอดทำเหมือนแมลงวันเลยค่ะแมลงวันตอมดอกไม้อะไรแบบนี้นะคนเราก็ระวังจะเป็นหมานะคะคือชูหมิงอินกับชูสืออี้สืบเรื่องราวด้วยกันบ่อยๆเข้าคือขุนนางสองคนอยู่คนละฝั่งสืบเรื่องราวพวกนี้มันก็จะเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้นอนนะคะชีวิตคนเรามันก็จะมีบางเรื่องที่ต้องทำเลยเนาะแล้วมันก็จะไม่ได้ดอนอย่างตอนนี้มันก็จะมีเผือกร้อนหาคนลอบสังหารหาบัญชีใครเป็นขุดดินขุดระเบิดและสองคนนี้ก็สืบไปด้วยกันใช่ไหมเกือบเช้าแล้วชูหมิงอินมีการมาส่งเขาเข้านอนจนเขาบอกว่าใต้เท้าชูกลับไปได้แล้วก็คือโดนเขาไล่อะเนาะแต่ชูหมิงอินเขาหน้าด้านหน้าหนาหน้าทนอยู่แล้วถ้าเขาไม่หน้าหนาหน้าทนคงไม่ปล่อยข่าวหรือให้คนอื่นเขารู้กันทั่วทั้งเมืองหลวงบอกว่าตัวเองเนี่ยชอบผู้ชายกำลังจีบชูสืออี้ชูหมิงอินโดนไล่ก็บอกว่าเมื่อคืนน่ะเราทำงานด้วยกันผ่านเรื่องราวมาด้วยกันข้าคิดว่าเราสองคนน่ะเหมาะสมกันอย่างยิ่งเออนันว่านะพี่แกน่ะคิดเองเออเองฝ่ายเดียวหรือเปล่าคิดว่าคนอื่นน่ะมีใจให้ตัวเองก็สตอบ้านพี่น่ะปลูกเป็นไร่หรือไงคะสตอเก่งการแสดงเป็นเลิศจริงๆคือเขาสองคนน่ะก่อนหน้าก็ไปเที่ยวหอนางลงไปสร้างสถานการณ์มาเขาก็เลยอยากมีซัมติงด้วยพอคนหลงตัวเองวันหนึ่งนะคะในพิธีบวงสรวงสวรรค์ในวังนะคะจัดงานเลี้ยงเนี่ยแล้วขุนนางชื่อดังสองคนอย่างชูหมิงอินกับชูสืออี้เขาก็จะมักจะมีคนมารุมตามประสาคนดังอะแกแต่พระเอกของเราเป็นพวกปากแซบนะคะมีสาวชื่อเจียงหยวนนางเลยบอกให้สาวน่ะนางเลยบอกให้บ่าวน่ะไปเชิญชูหมิงอินมาให้นางหน่อยมาเจอแล้วนางเลยบอกว่านางมีความในใจจะบอกชูหมิงอินว่านางน่ะชอบเออลูกไม้นี้น่ะมันก็ออกจะเชยแหละเพราะว่าชูหมิงอินเคยใช้กับชูสืออี้คนเราจะตกหลุมมุกตัวเองได้ยังไงล่ะจริงไหมนางก็อยากจะมอบถุงหอมให้ผู้ผู้ ชูหมิงอินถามว่าไม่เอาได้ไหมสาวงามก็หน้าแตกเลยสิคะแล้วพี่แกน่ะชอบหยอกสาวงามก่อนแล้วก็เอาค้อนทุบแล้วก็กลบหลุมฝังศพสาวใช้ที่คุณสาวใช้ที่กรมขุนนางส่งมาก็เหมือนกันค่ะคือนางมาอ้อยชูหมิงอินพระเอกก็เอามือลูบแล้วบีบคอนางเลยว่าก็บอกไม่กินไงใส่หัวไป จากนั้นนางก็ไม่มายุ่งอีกเลย ก็คือโดนฉู่หมิงอวินบีบคอ ดังนั้นจวนพระเอกก็เลยมีสาวงามมาก แต่พระเอกนะคะฉู่หมิงอวินเนี่ยไม่เคยเอาสาวไหนมานอนด้วยเลยพอเจียงหยวนนางมอบถุงหอมให้ นางก็อ้อยแหละ แต่นางมีมารยาทอยู่ พระเอกชูหมิงอิ่นว่า ที่จริงน่ะ ที่จวนข้ามีสาวงามมากมาย แต่พวกนางไม่เหมือนท่าน เออสาวนึกว่าพูดจะเล่นด้วยก็เขินไง และนางถามว่าไม่เหมือนข้าตรงไหน พระเอกชูหมิงอิ่นเลยบอกว่า พวกนางล้วนมีหน้าอก พระเอกคือปากจัดมาก คือด่าเขาว่าไม่มีนมนะคะ พูดแบบนี้เนี่ย เอาไม้หน้าสามมาตีดีกว่าไหม ความปากแซบอะเนาะ ท่านได้แต่ที่ใดมาปากวอนเท้า หน้าจิกหัวมาตบมาก ถุงหอมน่ะ ถึงชูหมิงอิ่นจะรับมานะคะ ก็คว้างถุงหอมลงสาบไปเลย พี่แกจะใจร้ายใส่สาวมากเลยนะ ช่วงที่ชูสืออี้ไปหวยหนานไปเรื่องราชทูตนี่แหละ พระเอกชูหมิงอิ่นพี่แกน่ะเห็นเขากลับมา ถามชูสืออี้ว่า ใต้เท้าชูไปหวยหนานคิดถึงข้าหรือไม่ คือมีความหยอดเก่งนะคะ มีการบอกว่าเช่นนั้น ขอกอดกันสักที ก็คือขนาดในวังนะจะมากอดไม่อายคนแบบนี้ได้ยังไง ก็สมกับความหน้าหนาปากไวจริงๆ ในวันที่ชูหมิงอิ่นมีความรู้สึกดีๆก็หลอนนะคะ มีคู่แค้นที่ต้องกำจัด แล้วเกิดอาการไม่ดีก็มีชูสือวี่มารับคมดาบ แล้วปลอบใจชูหมิงอิ่น คือเวลาเขาพูดปลอบโยนปลอบใจกันมากเลยนะ ปลอบใจจากที่คลั่งๆ กลายเป็นคนก็มีสติเศร้านะคะ แต่ว่าเศร้ามันไม่ทันไรแหละตอนนี้นะมันหาตรงที่ว่าสองคนนี้กอดกันแล้วชูหมิงอิ่นกลับมาบ้านก็งงนะคะว่าเหตุใดข้าต้องกอดชูสืออี้แล้วเลียด้วย ก็คือแบบมันให้ความรู้สึกแบบเลดอาทั้งๆที่มันมีแค่เลียไหมคะทุกคน แต่ถ้าเลียคนที่ชอบมันก็โอเคใช่ไหมล่ะ แล้วพระเอกนะคะเรื่องนี้เนี่ยเขามีความปากกล้ามาก คือเขาน่ะมีเลิฟซีนกับชูสืออี้ใช่ไหม คือดูดปากกันใช้ลิ้นกันอยู่นานเลยล่ะค่ะ พอชูสืออี้ไปมันก็จะมีสาวนางหนึ่งอีกนะคะ แหม พ่อคนเสน่ห์แรง หัวบันไดไม่แห้งกันเลยทีเดียว สาวนางนั้นชื่อลู่ชิงเหอ คือนางมาหาชูหมิงอิ่นแล้วถามว่าดื่มเหล้า เพราะท่านมีคนในใจแล้วหรือก็คือใครกัน นางถามเพราะถามอย่างเชิงนี่แหละ รู้ไหมว่าชูหมิงอิ่นตอบลู่ชิงเหอนางว่ายังไง เจ้าเดินสวนเขาเข้ามาไม่เห็นหรือไง คือไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าตอนที่แม่สาวนางนี้เดินผ่านมาเดินผ่านใคร เดินผ่านชูซืออี้ค่ะ คือเขาเพิ่งโดดปากกันมาค่ะทุกคนจบไหม คือพูดตรงๆไม่ถนอมสาวกันเลยค่ะ แล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้สาวเลย แถมสาวนางนี้ยังเห็นคอเสื้อชูหมิงอิ่นไม่เดือดไม่เรียบร้อยใช่ไหม ดูก็รู้ว่าเพิ่งดูดปากกันมา พี่แกไม่คิดจะรักษาหน้าตัวเองเลย แต่คนเราคิดจะรักษาหน้าตัวเองไปทำไมคะ ขนาดปล่อยข่าวว่าตัวเองชอบผู้ชายทั่วเมืองแล้ว ไปจีบชูสืออี้ในท้องพระโรงก็ยังทำมาแล้ว ก็คือโถชีวิตช่างบัดซบเหลือเกิน แล้วก็นะ เรื่องที่สืบของนิยายเรื่องนี้ก็โยงไปถึงขุนนางลักลอบขนดินระเบิดเข้าตาเชีย ไปจนถึงญาติฝ่ายอาของชูสืออี้ ทั้งหมดสืบได้ความว่าโยงไปถึงศักดินาคนหนึ่ง จัดฉากให้ชูหมิงวิน เป็นคนร้ายวางแผนในระหว่างที่สืบเรื่องราว ความใกล้ชิดทำให้ทั้งคู่สนิทสนมนะคะ หนีไม่พ้นมีคนใดคนหนึ่งรู้สึกขึ้นมาจริงๆ แม้จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายเข้าหาด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ก็อดใจสั่นไม่ได้ แต่เรื่องรักจะง่ายดายขนาดนั้นหรือไง แม้ว่าจะใกล้ชิดผ่านเป็นผ่านตายด้วยกันมา แต่ก็ไม่สามารถที่จะลืมคนที่สนับสนุนของตัวเองได้ แล้วก็ปณิธานเนี่ยก็สวนทางกันนะคะ คนหนึ่งปกป้องบัลลังก์ ปกป้องเชื้อพระวงศ์ แต่อีกคนนึงเนี่ยก็คิดว่าบ้านเมืองหล่อแหล่เนาะ อย่างชูหมิงวินเนี่ยก็ต้องดูว่าชูหมิงวินจะปลองดอง และเอาชูสือวี่มานอนบนเตียงได้ยังไง ก็ประมาณว่าในเล่มสองเล่มนะคะ เขาก็จะมีพูดประมาณว่าตอนที่มีข่าวว่าชูสือวี่นายเอกเขาจะแต่งงานอะไรประมาณนี้ใช่ไหม พระเอกเขาบอกว่าถ้าเจ้าแต่งงานน่ะ ข้าจะไปพังงานแต่งเจ้า ข้าจะไปฆ่าเจ้าสาวเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ love scene น่ะมี service มาเรื่อยๆทุกคน แล้วก็เรื่อง เอ็น ซี เขามีโคมนะคะ ถึงว่าถึงแม้ว่าจะโคมเนี่ย เขาก็มีฉาก service มาให้เราอ่านเรื่อยๆ ถามว่านิยายเรื่องนี้เนี่ย จบดีไหม จบดีค่ะ แล้วก็จบได้น่ารักมากๆเลย เออ นัดก็พูดจบเล่มหนึ่งเล่มสองไปแล้วเนาะ ก็นิยายก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะ ด้วยความจำกัดว่ามันมีนิยายสองเล่มจบ คือถือว่าเขาอะทำมาดีมากเลยนะคะ เป็นนิยายที่คู่ควรแก่การอ่านมาก ถ้ายังไงถ้าใครชอบคลิปของนัทนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถเลี้ยงขนมนัทได้ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Tiada yang ku rasa mencinta.